แน่มาเริ่มกันเลยครับโอ้โหเซิร์ฟแม่งโคตรเยอะไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหเย็ดเข้
อุ้ยเหี้ยตกใจ
มาปุ๊บแม่งโอ้โหไอ้นี่มัน
โอ้ย
นี่มันคือไม้โอ๊กดำใช่ไหม
ยามตกลงมึงถ่ายอ่ะ
ถ่ายแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้ลบ
ไหน
mod Smart Moving ว่ะไอ้เหี้ยน่าเบื่อสัตว์ เย่ inventory ได้แล้วรู้สึกดีใจ
รู้สึกดีใจแบบ นี่จะทำอะไรเนี่ย
ก็ตัดไม้ไง
ทำลายป่า
เออ เกมนี้แม่ง ไอ้บอมไอ้บอมอะโอมกูลืม
ชื่อโอไม่จัดเอาละ
โอมกูลืมลบ Smart Moving อะไอ้เหี้ยเอ้ย
มาต้องลบไงก็สวยดีไงค่ะเฮ้ยยับ
อุ๊ยตกใจ ฮะ
ยับมึงดูดิมึงเห็นอะไรไหม
เห็นอะไรอะ
สีแดงอ่ะ
เห็ดเหรอเหี้ยแม่ง
ยับดูดิกูได้อะไรมา ไอ้เชี่ยนี่
<sighs> โอ้ทำไมเหนื่อย
เชี่ยมาแม่งไม่รักกู
ทำไมวะมาดีด
แล้วแม่งดีดหลุดโลกมาตอนนั้นอีกไอ้สัส
เหนื่อย
โอ้ย ยามารักกูแล้ว
เหรอ
เออ
ไม่จริงอ่ะ
แต่กูไม่มีที่ขี่มีที่ขี่กูไหม
เฮ้ยนี่ไงเจอหินแล้วอุ้ยหนง
หิน
<laughs> หิน
น้ำกูเจอม้าม้าแม่งไม่รักม้ามันรักกูแล้วแต่กูไม่มีอันนั้นอะ
โอ้ยโอมเหนื่อยชิบหายไอสัตว์วิ่ง เอ่อ
ลงดีสัตว์ม้าอ้าวอีดอก
ผมนี่หาหินเลยครับ
มีหาหินแล้วบอก
เจ็ด
อุ้ย
สุดท้ายกูก็ต้องขุดแน่สัตว์
ตอนมึงอัดอยู่ปะนี่
อัดมือ
อัดอัดอัดอะไรอัดคลิป
อัดคลิปหลุด
คลิปดู
<sighs>
อ้าวยามมึงหายยามหายไปไหน
กูขุดหินอยู่ขุดหิน ขุดหินอยู่ในถ้ำ
ไอ้เหี้ยยามมึง มึงสร้างโต๊ะครับแล้วมึงก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
สร้างโต๊ะครับแล้วมึงก็ไม่บอกกู
เออ
ทำบาป ทำเป็ด
<laughs> สัตว์
เราไม่อยากให้เกมไมน์คราฟมีเป็ดว่ะ
ก็มอดไง
ทำไมทำไมถึง ทำไมถึงอยากมี
ไม่รู้
เพราะกูจะได้ yes เป็ด yes เป็ด
<laughs> มึงจะได้เย็ดลิเวอร์พูลไงสัตว์เอ้ย
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาดิ
ผมนี่อยู่ในเวิร์วอล์กอันลอนเลยครับ มาสามสิบเอ็ดอันครับ
หิวไอ้เหี้ย ยามอยู่ไหนอะขึ้นมาเด็ก
เอามึงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแม่ง อยู่ข้างบนตรงโต๊ะค้ามึงอะ
ไอ้เชี่ย แม่งเอ้ย Smart Moving แม่งกระโดดยากสัตว์อะ
อยู่ตรงกูอยู่ตรงที่อ๋อกูเห็นหมากูเห็นหมาเดินมาแล้ว
กูข่วย
กูตีหญ้ากูฝากกูไม่เอา
อ้าว
เก็บหญ้าไปเก็บหญ้าไปทำฟาร์ม
เฮ้ยดอกโถครับกูหายไปไหนอะเจ็ดเค
ฟาร์ม อยู่ที่กูอย่าเพิ่งครับ ไอ้สัตว์
<laughs> สัตว์เอ้ย
สามโต๊ะอะไรเหี้ย มึงใช้โต๊ะไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยเราต้องล่าสัตว์ด้วย โอ้
ขอโทษทีเฮ้ยขอขอขอหินหน่อย ขอหินหินหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอครับแป๊บ
เร็วดิ
ไอสัตว์หลง
เท้า กูมีโต๊ะคราฟสองสามโต๊ะเนี่ย หินออกไอ้สัตว์หิน
เอาไป
เอาไปเลยเอาไป ให้เธอเร็วดี
ก็อยู่ที่นู่นนะเออไอสัตว์อย่าหลอน
ไหนวะ มึงอะไรไอ้สัตว์
อยู่เนี่ย
อ๋อเห็นละ
<coughs>
อยู่นี่ ไม่ร้องไม่ร้อง
เจ๊ตัดไม้โคตรไว เฮ้ยโอมตีมาแล้วได้อะไรวะ
ได้ไหม
อืม
โอเคซึม อ้าวเชี่ยกูลืมครับ
ไอสัตว์
ลืมครับลืมครับที่ขุดไอ้สัตว์ไปครับด่าพ่อกูเหรอ
<laughs>
ตั้มแล้วอยู่ตรงไหนดี
เดี๋ยวดิไอ้เหี้ย
กูไปขุดหิน ที่ก่อนขุดหินก่อน
โอเค
เอากูไม่ยังเดี๋ยวมึงไปไหน
เยอะได้แอปเปิลผมงี้กินเลยฮะ
น้ำกูเจอม้าว่ะ
นี่มันทั้ง นี่แม่งมีทั้งลาทั้งม้าเลยเหรอวะ
ต้องก็มีเป็ดเลย
โอ้โห เฮ้ยวัวขอโทษครับลา
โอ้
<laughs> โอ้โหมึงดูเนื้อก้อนเดียวอะคุณไอ้เหี้ยแล้วแม่งหายากชิบหายเลยโอม
ทำไมมึงได้ achievement ไวอย่างไรสัตว์เฮ้ย
โอ้โหเขาเรียกโอ้โหแบบกูแบบไงอะแม่งพัฒนาเร็วอะ สัตว์อย่าบอกใคร
ผมพัฒนาผมผมพัฒนาผมก็ความหาครับผม แล้วมึงเอามึงทำให้เตาเผายังขุดขุดขุดหินเพื่อไปยัง
เออเดี๋ยวฮะ
แล้วกูพูดเองก็ได้กูขุดอยู่เนี่ยกำลังมันเลย
กูเหลืออยู่ตั้งสิบเก้าอัน
จะแตกแล้ว น้ำจะแตกอะยังขุดหินอยู่จะแตกแล้ว โอ้ย แตกแล้วเพื่อนหินอะ
รู้สึกว่าแม่งจะแหลกนะเว้ยไอ้เหี้ยอ๋อ ไอ้เหี้ยกูลืมปรับเมาส์ไว้นี่เองขอโทษ
I'm sorry ยามกูหิวเร็วๆยามจะตายห่าแล้ว
ไอสัตว์กูมีเนื้ออันเดียว
มันมาตายของนี่ตายของตกนะเว้ยอ่ะ
เหรอ
เออ
What the fuck
ตายของมาตกมันจะโกงเกินไป
อุ๊ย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  ไอชิบหายกูแม่งไม่อยากเลือดโลดเอ๊ะ นี่แน่ไอสัตว์ล่วงเลย
ตายของตกนะเว้ยยามน้อง
ชิบหายมีแต่ม้าไอ้เหี้ย แล้วม้าแม่งตาย ไอ้เหี้ยแม่งตายโคตรยาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันแดกเนื้อม้าได้เลยเหรอ
แรก ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
ที่คุณกูจะพังแล้ว อีกนิดเดียว เราแตกแล้วเพื่อนยามที่คุณกูจะแตกแล้ว
เรื่องของมึง
จะแตกแล้วอีกนิดเดียวอีกอีกนิดเดียวเออแตกแล้วค่ะ ที่ขุดที่ขุดหินเอ้ยไม่ใช่ที่ขุดหินเลยที่ขุดไม้ไอ้หนึ่งอันขุดหินได้หกสิบอันเยี่ยเกือบ อันนั้นมึงอยู่ไหนอ่ะ
ตีหญ้าอยู่
ตรงไหนอ่ะ
<coughs> ไม่ใช่ตีหญ้าดิหาวัว
ตรงไหนอ่ะอ้าวกดผิด
ไหนวัววะไอ้สัตว์อ๋ออยู่นี่ขอโทษครับ <laughs> เดี๋ยวตีวัวอุ้ยโหแม่งทั้งวัวทั้งหมู
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวทำไมวัว
ทำกูทีพีผ่านมึงได้ไหม
แล้วแต่ เฮ้ยแต่แม่งเป็นที่โล่งมากเว้ย ผมนี่ตีวัวเลย ไอ้เหี้ยจะมืดละมั้งเนี่ยกูว่าแม่งเย็นมาก มีเนื้อเจ็ดอันละโอม
อุ้ยตกใจ
ไอ้เหี้ยหาหมูไม่เจอสัส
โอ้ย
โอ้ยโอม เต็มหน้าไอ้สัตว์เลย
เรามามาตรงนี้เนี่ยสร้างบ้านมาตรงนี้ก่อนที่โล่งนี่แหละ กูวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ย
มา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  โอ้กูสาเก็บไม้มาตั้งเยอะไอ้เหี้ยจะมืดละโอม
เดี๋ยว ดูดู
เย็ดเข้โอมมืดจิบหาย
มาแล้วยังอุ้ยเหี้ย
ไอโอม ไอสัตว์โอมอยู่บ้านหลังเล็กๆก่อนโอมกูกลัวโอม
โอ้เร็ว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 ตายของโตกับมึงยำ โอ้เร็ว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 
ไอสัตว์มองไม่เห็น ไอ้เชี่ยกูจะเอาบ้านกว้างไปไหนวะ
ดูมึงก็เลยเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยช่างแม่งเอาแบบเอาแบบเอาแค่สองล็อก สองบล็อกสองบล็อก
สองบล็อกข้อ
อ่ะก็สองบล็อกนะ สัตว์มือชิบหายไอ้เหี้ย เออขอบคุณ
ยำอาหารมาดิ
โอ้ย ไอเชี่ยเซิร์ฟแม่งโคตรแหลก
จะอ่ะใช่เหรอ
เออ เฮ้ยกูเห็นไก่สัตว์นึกว่าซอมบี้
มันซอมบี้ไม่เกิด
โอ้ยไอเชี่ยตกไอสัตว์เลย
โอ้
เออ ไอสัตว์ทีนี้จะไปยังไง
เดี๋ยวอ๋อเห็นละ
โอ้โห ผมนี่ผมนี่ น่า
อู้เยี่ยยิงแต่ซอมบี้ย้ำย้ำมันมาหากูแล้วย้ำย้ำ อืมอืมสัตว์ตีนตีไปอ้อม
เดี๋ยวกูเผาอ้าวไอ้เหี้ยเอาไม้ไอ้เหี้ยหาไม้ตัวเองไม่เจอไอ้สัตว์
เล่นกับโอ กูมีถ่านแล้วไม่ต้องเผา
สองท่านเนี่ยเอ้ยสองอันเนี่ยนะไอ้สัตว์
สองอันพ่อ เอาทำไมเอ็กพีมันลอยอ่ะ
เฮ้ยกูเดิน กูเดินไม่ได้ละ
พยายามเอาไป
เอ้ยวิ่งไม่ได้ฮะ อะไรอะโอม เอ้าไอ้เหี้ยค้างเฉย
ยำกูอยู่ข้างบนนะ
เฮ้ยเหี้ยทำไมกูเข้านี้แล้วแม่ง ค่อนข้างแหลก
มึงใช้แชท shader อยู่
เหรอ
อ้าว อ้าว น้ำขอหามันอีกต่างหากแล้วเนี่ย
หมดแล้วโอ้
กูวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยประตูด้านไหนดีวะด้านนี้เนาะ
เออ
ผมนี่ประตูโลกกว้าง
อ้าวไอ้สัตว์
แง่
ลองจะเข้ามึงปิดใส่หน้า
อย่าบัง อ้าวไอสัตว์โอม
จำเออ อี แฮมทาโร่
เอ้ย ต้อง
อ้าวไอ้สัตว์
โอม แป๊บนึงขอทานอันนึง จะครับ ผมมีครับทอดเลยฮะ กูถือก็ได้นี่หว่าไอสัตว์อย่างเฟี้ยว
กูไม่เห็นอ่ะ กูถือไม่ได้กูต้องปัก อุ้ยยำไอ้เหี้ยยำมันขึ้นมาได้ยำ
โอ้ไอเหี้ย
ผ่านแล้ว
ตกใจสัตว์เอ้าไอเหี้ยแล้วแม่งขึ้นมาได้ไงวะ โอ้โอ้โอ้อย่าอย่า ไม่ได้แดก เย้ไอเหี้ยแม่งอาชีเมนต์แม่งเสร็จรัวๆอุ๊ยอุ๊ยไอเหี้ยตกใจ
อุ้ยเหี้ย อุ้ย
ไอโอ้แม่งโง่ ผมงี้เปิดประตูเลยฮะ
เอ้ยอย่าตีกู
โอ้ยล่วงอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยอู้หูยำ
อ้าวสัตว์โยนขี้ให้กูไอ้เหี้ย
อ่ะเหี้ยเสร็จอู้หู
โอ้โห เสียง
ยิงกูทีที่ลูกปากหัวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครยิงกูวะ
สเกลิตันดิสัตว์จะมีใครไอ้เหี้ย
ตรงไหน จะชัดเชเดอร์บ้างดีกว่าวะ ค้างเลยทีนี้เหี้ย โอเคครับค้างครับ
สัตว์ตรงนี้มันมืดไปเปล่า
โอเครู้เรื่อง
เย้สว่างสวัย
อุ้ยยำยำเชีย
<laughs> เอ้าเหี้ยไปไหนแล้วอ่ะ
อุ้ยเสียงเหี้ยแล้ว
เสียงลา
เออ
อะไรวะ โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าบ้าน
อุ้ย อุ้ยอ่ะตก
ผมนี่ อุ้ยชิบหายตกใจสัตว์
อุ้ย อุ้ย
เออยึดเค
อ่ะแล้วยำ
ฮะ
ทำให้กู
ไอสัตว์
ทำให้กูเดินแบบไหน เนี่ยเห็นแบบหลบไหมยำเนี่ย เห็นแบบหลบไหม
ไม่อะ
เดินแบบไหน
ก็เดินแบบไอ้เหี้ยสตีฟธรรมดาโง่
กูเห็นมึงแบบหลบอ่ะกด เอ เอ สองครั้งอ่ะ เอ เอ กับ ดี ดี สองครั้งอ่ะ
ๆเออว่ะ ยึดเคยังโหด อ๋อเป็นแบบ smart move ใช่ไหม
เออ สับทำเหมือนไกลนะเอียบอลดูจริงๆไม่เงินได้แค่นี้เนี่ย
<laughs> ไอสัตว์หัวใจแม่งลดเยอะ
เดินไปสู่ทางสว่าง อู้เหี้ย
อะไรอะ ไอ้เหี้ยอยากแดกเนื้อซอมบี้มาก โอ้ยไอ้เหี้ย spider
อุ้ย
อุ้ยพ่อมึงตายไอ้เหี้ยตายเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นกูไอ้สัตว์ อ้าวตายห่าอย่างไวไอ้เหี้ย
แฮมทาโร่อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอมขอโทษ สัตว์กูสัตว์จะช่วยมึงไอ้เหี้ยเอาไป
ช่วยให้กูตายไวดีสัตว์ คุณทำไมเมาส์หมุนทำไมเมาส์หมุน เฮ้ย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 
เจ็ดเค กูเบื่อที่อยู่ในนี้แล้ว <laughs> เดี๋ยวออกไปแม่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันก็ช้าแล้วมั้ง
เฮ้ยกูเผาถ่านแป๊บไอ้เหี้ย พอบอกว่านะ
คุย
เอ้าโอมมาไปเหรอโอม
เออกูมาตัดทำไม
ไหนวะ อย่างนิ่งอย่างนิ่ง <laughs> เอาตีไม่โดนเฉยไอ้สัตว์มันเล็งมึงอะเออ อ้าวไอ้เหี้ยตักเอ้ยไอ้เหี้ยโอมเกือบตก <laughs> เปิดบ้านแม่ง
อ้าวทำไมเข้ามาอะไรควาย อ้าว
<laughs> โง่ชิบหาย อ้าวไอ้ควาย
น้ำแต่เช้าแล้วเช้าแล้วเพื่อนออกมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ผมงี้ดีใจแป๊บ
กันหู เนี่ย ทำเราอยู่ตรงนี้แหละแต่เราต้องขยายบ้านว่ะใช่ไหม
เออ
อุ้ย
แม่งโล่งดีเว้ย
เช้าแล้ว เฮ้ยตามกูมีไม้อยู่เว้ย
เย็ดเคเช้าแล้ว